สิบเอ็ดประตูเมืองงาม เรื่องนามพระสูงใหญ่ ผ้าไหมสาเกตบุญพเวทประเพณีร่วมใจ มหาเจดีย์ชัยมงคล งามหน้ายนบึงพระลานชัย ทุ่งกุลากว้างไกลข้าวหอมมะลิไทยโลกลือชา และน้องอยากชวนอายมา เที่ยวที่เมืองร้อยเอ็ด ผู้สาวงามแท้เด้ อายเอ่ย ว่าโอละโอละน้ออายเอ่ย ว่าโอละโอละน้ออายเอ่ยไผ บ่เคยมาเที่ยวเมืองร้อยเกิดมาได้เลยมาเที่ยวเมืองร้อยเกิดสวยงามหลากล้ำสะดุดตา โสภาผู้สาวแก้มเปิ้นเวิน อยากพาอายไปเที่ยวชม หอดงานสมเด็จสูงใหญ่เจินเพลิน บึงพระลานที่กว้างใหญ่เหลือเกินอยากพาอายเดินละคำแลงามตา ไปไหว้พระวัดกลางมิ่งเมืองวัดบูรพาพิรามลือเรื่องกราบขอพรก่อนลา ผู้สาวร้อยเอ็ดยังคอยเด้อผาน้ำย้อยละคือเพลงเขาว่า ยังคอยอายให้ไม้มาหา สิคอยอายให้ไม้มาหา สาวทุ่งกุหลาบร้องไห้ใจเดียวสิพาอายเที่ยวทะเลอีสานบึงเกลือ
จุดต่อไปนะครับหมู่สี่สามจบตำบลทุ่งทรายนะครับ
เมื่อทางกำ โอ้ยทางกำอีสานคำให้แวโอ้ยมาทางนี้ยามใดให้แวมาตกหลุมรักแท้เด้ออายรับรองทางบ้านนอกออกโอ้ยบ้านนอกบอนสาวตาเลือกไกลยี่สิบอำเภองามหลายมาบังเอาเด้ออาย อำเภอเมืองผู้สาวลือสาวสาเกษตรวิสัยงามตาและยิ้มหวานจริงใจ ผู้สาวปทุมรักคนงามจตุรพักษ์พิมานแห่งแต่งามโหดหลายทวัดบุรีให้มาเบิ่งเด้ออายทวัดบุรีก็ให้มาเบิ่งเด้ออายอย่าหลงหำให้ละหำฮีหำ ผู้สาวพนมไพรใจมันสาวโพนทองคือกันละแห่งเป็นตาอ่อนสอนโพชัยสาวแก้มอ่างทองน้องหอกแห่งงามให้อายเมื่อเห็นก่อน สุวรรณภูมิสาวเสลภูมินั่นทอนยันใจสะอ่อนละจนว่าหลงทางเมืองเมืองสวงโพนทรายอาสามาคนผู้งามอาลาทั้งสาวเมยวดี สีสมเด็จผู้สาวเชียงขวัญสาวเมืองจังหารบ่ตัวอายอีหลี ทุ่งเขาหลวงสาวอำเภอหนองฮี ทุ่งเขาหลวงทั้งสาวอำเภอหนองฮี ฮักแท้อีหลีละบ่เป็นคนหลายใจ ลูกพ่อพระลานชัยบ่หลายใจ อาย เคยทางนี้ โอ้ยทางนี้มีใจให้แวอยากเป็นเคยทางนี้มีใจบอกแน่สาวร้อยเอ็ดฮักแท้ เด้ออายอย่าเมินสูงจันเทินไว้เจินเทินหอหมดใหญ่เป็นจุดหมายอยู่หน้าบึงพลานชัย มองนัดเจอ ไว้เด้ออายเออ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 
สวยงามครับพรุ่งนี้นะครับวัดเจตกาสรนะครับ